ท่านมีทุกข์ร้อนเรื่องอะไรรีบไปบอกคิดไม่ออกปัญหาใดไปปรึกษา ยินดีร่วมปรับทุกข์ทุกเวลาโปรดถือว่าอาจารย์ธวัชเข็มครุฑเป็นญาติคุณ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่รักและเคารพนับถือทั้งหลายขณะนี้เรามีโอกาสได้มาถ่ายทำประวัติหลวงพ่อเดิมคือกระผมเองศรัทธาเลื่อมใสต่อหลวงพ่อเดิมเป็นชีวิตจิตใจผมจึงมีความรู้เรื่องหลวงพ่อเงินกับหลวงพ่อเดิมการสร้างหลวงพ่อเดิมสร้างครั้งแรกขึ้นที่วัดหนองหลวงอำเภอท่าตะโกสร้างขึ้นเป็นครั้งแรกพศสองสี่เจ็ดศูนย์นี่เรามาพูดถึงลักษณะของหลวงพ่อเดิมกันดีกว่าคือวัดหนองหลวงความสวยงามจะไม่มีเพราะหล่อแบบโบราณจะมีฐานฐานเตี้ยกับฐานสูงนะก็ยันพุทธซ้อนหลวงพ่อน้อยเป็นคนเขียนนี่เรามาพูดถึงเรื่องหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพกันดีกว่าหนึ่งพอจับหลวงพ่อเดิมมาเนี่ยเราต้องอ่านให้เป็นหลวงพ่อเดิมอันดับแรกเนี่ยหลวงพ่อเดิมส่วนมากนะสระอิมันจะหายเพราะอะไรเพราะของปลอมถอดพิมพ์มาสระอิมันหายเมื่อสระอิหายแล้วภาษาไทยเราเรียนกันมาทุกคนมันก็เป็นหลวงพ่อเดิมไม่ได้เข้าใจนะฮะจำไว้เลยอันดับแรกต้องอ่านให้เป็นหลวงพ่อเดิมสองให้ดูความคมความลึกความชัดเพราะเม็ดตาต้องมีชัดมือไม้ต้องชัดหมดทุกสิ่งทุกอย่างในจีวรต้องคมชัดเพราะเป็นพระปั๊มไม่ใช่พระหล่อที่สำคัญที่สุดด้านหลังเนี่ยเขาจะมีสิบโพข้างหลังเนี่ย เนี่ยสิบโพข้างหลังเนี่ยสี่ขีดต้องคมชัดลึกจะสึกไม่ได้เพราะมันอยู่ที่คอและที่สำคัญที่สุดขอพูดสั้นๆเลยว่าหลวงพ่อเดิมท่านอยู่วัดหนองโพช่างเขามีเคล็ดลับเขาจะทำใบโพไปสองใบนี่เคล็ดลับเขาจะมีใบโพคือช่างก็ผมรู้จักกันดีชื่อช่างอาจารย์สนั่นศรีพรินเป็นคนแกะพิมพ์เขาจะทำใบโพไว้สองใบใบที่หนึ่งอยู่ที่ใต้ข้อมือเนี่ยจะเป็นใบโพเนี่ยนี่พอจับหลวงพ่อเดิมมาอยากก็รู้ว่าแท้เกะต้องดูใบโพให้คมชัดลึกและใบโพที่สองถ้าไม่บอกทุกคนไม่รู้และมองไม่เห็นใบโพที่หนึ่งอยู่ใต้ฐานเนี่ยและใบโพที่สองอยู่ที่ขวามือเราเนี่ยอยู่บนตักเนี่ยบนตักบนหน้าตักถ้าไม่มีใบโพสองใบให้ฟันธงได้เลยว่าเกะตอบชัดๆเลยว่าเกะเพราะของจริงก็จะมีถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้หลวงพ่อเดิมไว้ในครอบครองผมมีทั้งหลวงพ่อเดิมรุ่นหลวงพ่อเดิมและก็มีทั้งหลวงพ่อน้อยที่เป็นอุปชาผมมาพบได้ที่ตึกบางซื่อจางสั้นชั้นสองผมยินดีแบ่งให้ในราคาญาติ คือถ้าเป็นของหลวงพ่อเดิมผมก็จะบอกหลวงพ่อเดิมถ้าเป็นของหลวงพ่อน้อยผมก็จะบอกว่าหลวงพ่อน้อย เราจะเราจะไม่สับกันว่าหลวงพ่อน้อยเป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อน้อยเราไม่เอา เพราะเราต้องให้เกียรติแก่อุปชาเรา แต่ถามว่าท่านหลวงพ่อน้อยล่ะศักดิ์สิทธิ์ไหมศักดิ์สิทธิ์